สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะหลังจากที่หายไปนานมากเลยค่ะเพราะว่าช่วงก่อนน้องไม่สบายนะคะก็คือ ท้องร่วงค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะวันนี้น้องก็จะพาทุกคนมาตกปลาดุกค่ะที่เฮิร์นหมักนะคะก็คืออยู่ที่ป่าปูนะคะเป็นโฮมสเตย์นั่นเองนะคะนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆก็เป็นป่าหมดเลยค่ะ ร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากค่ะ ช่วงนี้ก็น่าจะปิดตัวไปก่อนใช่ไหมคะหรือว่าเปิดแล้วคะ เจ้าของอยู่ไหนคะ
ตัวก่อนครับช่วงนี้โควิด
<laughs> ช่วงนี้ปิดนะคะแล้วก็ตอนนี้คือน้องเห็น นั่นอะดอก เขาเรียกว่าเม็ดบัวเหรอคะ น้องอยากจะกินอะไม่เคยกินเลยนะคะ จริงๆอันนี้น้องไม่เคยกินน้องจะลองไปเก็บดูนะคะแต่บอกว่าน้องคง <laughs>
ระวังนะ
บอกบอกว่าคงไม่ไม่ตกในบ่อปลานะพี่
ไม่ตก
ถ้าถ้าตกก็ช่วยไปเก็บน้องด้วย
ไม่เอาดีๆจ้ะ ถ้าตกก็ไม่ลึกแค่หัวเข่าเอง
แค่หัวเข่างั้นเราก็ไม่ต้องตกปลาแล้วไหมพี่ตั้ม ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทักทายพี่ตั้มก่อนค่ะนี่ค่ะพี่ตั้มค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องมด
หลังจากหายไปคือแบบไม่เจอกันนานมากแล้ว
อ้วนขึ้นด้วยเนี่ย
เออหนูก็ว่านะ
<laughs> อ้วนมากเลยช่วงนี้
<laughs> รู้สึกว่า รู้สึกว่า พี่ตั้มอุดมสมบูรณ์บุญ
สมสมบูรณ์ไม่ใช่สมบูรณ์
สมบูรณ์ขึ้นนะคะส่วนเจ้าของก็
ยังอาอยู่เหมือนเดิมเนาะ อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ไปไหนคะ ไปออกบ้านแล้วก็
หุงข้าวก่อน
อันนี้น้องโอมเหรอ
ใช่ใช่น้องโอมมาตกปลาช่วย
อ๋อสวัสดีค่ะ อันนี้น้องโอมจะมาช่วยตกปลานะคะตกไม่ได้ก็ให้น้องเขาลงบ่อเลยนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะน้องโอมค่ะเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะนี่ก็เป็นทีมงานของจิโกฟิชชิ่งค่ะ
พี่กูพิชิ่งครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะตามมาอีกคนน้องอัดจะเอาชิงหลิวมาเล่นน้องอัดน้องอัดรู้จักเลยทำงานกับน้องเหมียวอ่ะพี่อัดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่น
ค่ะ ตอนนี้คือน้องเหมียวถือกล้องให้นะคะก็ทักทายหลังกล้องก็แล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้คือหนูจะเตรียมตัวไปเก็บเม็ดบัวแล้วค่ะ
มัน
อุ้ยมีตะขบด้วย
มัน มันลื่นนะ
กินทุกอย่างค่ะ
อ๋อมันน้องจ้าพี่หวันก็
หลังจากหายป่วยมายังจะกินทุกอย่างอีก
ระวังนะ ลื่น
เออ
ไม่ลงแล้วบอก
ไม่ใช่จะเอาไม้ พี่
ครับ
มีไม้ไหมคะ
ถึงไหมไม่ถึงเหรอ
หนูว่าหนูไม่ถึงนะหนูคิดอันนี้ดีกว่า
พี่เอาให้ได้ป่ะ ไม่แน่ใจ
น่าจะถึงอยู่นะ หาเรื่องใส่ตัว
นั่นไม้นะนั่น
ไม่ละ
ไม้ไผ่นั่น
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้ เออนั่น
ได้ไหม
ค่ะน้องอาจจะลงไปแล้ว
โอ้ไกลจังอ่ะ มาเดี๋ยวพี่ลงไปเอาให้มา
มาได้ได้อยู่ค่ะ
เนี่ยลงตรงเนี้ยลงตรงเนี้ยตรงนี้มันจะนี่หน่อย ระวังระวังด้วยกิ่งมันไม่ค่อยเหนียวเลย โอเค
แฮ่ได้แล้ว นี่ ทำไมแม่บัวมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ มันเหมือนตัวหนอนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่จะลอง
กล้ากินไหมเนี่ย
กินมันออกมันๆหน่อย
ได้แล้วค่ะทุกคน จะลองชิมดูนะคะ เพราะว่าไม่เคยกินค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ เริ่มยังหยิบขึ้นมาขึ้นมา
มันต้องแกะอะไรไหม
ไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน
เออ เออสองก๊อก
ผมไปจำย่อมากกว่าเด้อ
เออ
พี่ไม่เห็นมีไส้เลย
อะไรไม่มีไส้ เอามันไม่มีแล้วเหรอ นี่มันกินอันนี้มันนั่นเลยเอามันเน่าแล้ว
กินเข้าไป <laughs> กินเข้าไปเรียบร้อย
มันเน่าแล้ว มันจะเม็ดมันจะเขียวๆอ่ะ
ก็คือแบบมึงก็ว่าทำไมไม่มีไส้นะคะ
นี่ไงนี่โอ้ใกล้ๆง่ายๆเนี่ย
เอ้าไม่บอกอ่ะพี่
เนี่ยอ่ะ เนี่ยเนี่ยกินได้เลยเนี่ยจะเขียวๆเนี่ยเนี่ย
โอ
เอาเด็ดเล้ย เออ
โอ้
อยู่ใกล้ๆเองไปตั้งไกล
นี่ <laughs> วันนี้เรายังไม่ได้กินปลานะคะ
เออ
เรากินเม็ดบัวก่อนค่ะ ก็คือ
ได้ไหม
หลังจากหายป่วยมาก็หัวเราะดังเหมือนเดิมนะคะ
มาเดี๋ยวพี่แกะให้ เออเนี่ยแหละอร่อยเลยแหละ
อู้
เออ
พี่มันต้องเก็บเปลือกมาแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแกะเลยกินเลย มันมันมันออกแต่มันมันหน่อยเนอะ
อร่อยไหม
ถ้าไม่ชอบก็จะไม่อร่อยมันจะออกรสมันมันอ่ะ
อืม อร่อย
มันมันนะมันมันมัน
อืม มัน
อันอันเขียวๆอ่ะถ้าไม่กินก็ออกให้กลัวมันฝาด
อืม
กลัวมันฝาด
อร่อย อร่อยพี่
นะ
กินไหม
เอามาสองขอห้องไหม
อืม
อืม
อยากได้ดอกบัวพี่มด
เนี่ย
ลงไปเก็บให้หน่อย
นี่นี่ใกล้ๆก็มีมาเดี๋ยวเก็บให้
อร่อยนะอร่อยนะ
นี่ เอาไหม
เอา
เอาไปทำแหละ ไหว้พระเหรอ
อ่ะถ่ายรูปเล่น
<laughs> หาด้วย
โย่สวัสดีครับมาพบกับผมเจ
ได้ไหมอ่ะ
ที่พึ่งครับวันนี้มาพบกันในช่วง ยามเย็นนะครับตอนนี้หกโมงกว่า
นี
เย่้
บ้านสวนต้นใหม่ครับ
เก็บไหมเดี๋ยวพักให้
เก่ง
วันนี้ผมก็มากับน้องโอครับผม
พับเป็นเหรอ
ฮะกุลสตรี
วันนี้ผม
<laughs> ยังไงจำไม่ได้
เอ่อและทีมงานนะครับน้องโอมมาตกปลากันนะครับตกปลาไปทำกับข้าวกินกันส่วนวันนี้ เชฟเก่งของเราก็ไม่มาครับเชฟเก่งของเราติดภารกิจด่วนครับต้องไปต่างจังหวัดนะครับผม
พักยังไง
ก็ได้ลงมาติดงานนะพรุ่งนี้มีติดงานยาวเลยผมก็ได้มี ได้ติดต่อ
ใช่เหรอ
ก็เลยมา
<laughs> พับมั่วนั่นน่ะ
ก็เจอกันนะครับ
ไม่
ส่วนวันนี้ผมก็
โอ๊ย ทำไมน่าเกลียดอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอ๊ย ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราไปเตรียมเหยื่อตกปลาก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามน้องไปเลยค่ะ
บ่น้ำด่าไหม
ไว้กุลสตรีไทยนะคะ พับดอกบัวค่ะ
พับ พับมั่วกันพับ
พับเป็นเหรอ
แน่อยู่ครับ
มั่ว
<laughs>
ไม่รู้ว่าเขาพับ
ลองดู
ค่ะทุกคนตอนนี้คือเราจะไปตกปลานะคะ
กันยังไง
ก็คือใช้อะไรนะคะ
นี่ตับกับกลืนไก่นะครับสองอย่างสองอย่าง
ทำไมต้องใช้ตับกับกึ่งไก่อะพี่
ไม่รู้นะคิดว่ามันน่าจะคาวหรอกปลาดุกมันน่าจะชอบเหยื่อสดมากกว่าอาหารนะความคิดนะเพราะว่าแต่ก็มีอีกแบบการหนึ่งไว้กลัวไม่กินก็เอาอาหารมาเตรียมไว้อยู่มีอาหารอีกชุดหนึ่งแต่จะลองใช้เหยื่อสดดู
อืม อาหารนี้ไม่ใช่ใช้ให้เรากินใช่ไหมคะ
ไม่กิน <laughs> อาหารก็จะเป็น
<laughs>
high grade high grade high grade
นี่ไงถ้าปลาไม่กินเราไปย่างอันนี้ก็ได้ตับเนี่ย
ได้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 
ใช่แล้วครับเหลือเยอะเลย
เดี๋ยวเรามาลองกันดูไม่รู้ว่าจะนี่ป่ะเออนี่ขอเล็กมากเลยเนี่ย
เออ
พี่เนี่ย
ก็ตัวใหญ่ร้องตีนั่นเลย
ลองดูลองดูเนี่ยเกี่ยวง่ายๆแค่เนี้ยแต่ตะขอพี่เล็กไปหน่อยแต่ที่น้องโอมนะจะจะตะขอจะพอดีเลยลองดูลองดูก่อนลองลองเหยื่อสดดูเดี๋ยวให้อันนี้ใส่ดูตะขอจะใหญ่หน่อย
อ๋อ จะลองดูว่าพี่พี่ตามจะหมานไหม ใส่คนแรกด้วยสิ
ไม่ต้องตกไหนตกใกล้ๆนี่แหละ
แล้วน้องว่าอาจจะไม่ได้ปลาดุกได้ดอกบัวแทนนะคะดูสิคะบ่อ
ใช่
อันนี้คือบ่อที่เราตกปลานะคะมีแต่ดอกบัวเต็มเลยค่ะ
อย่าประมาท แต่บ่อนี้ถึงเห็นบ่อเล็กๆแต่มันกินยากนะ
อืม
กินยากมาก
กินละกินละ ดึงละ
หลอกลวงเองดึงจริงๆด้วยแต่มัน
มันดึงดึงอยู่นะ เห็นอยู่นะ
ใช่แต่คอพี่เล็กว่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแต่ขอใหม่ดีกว่าทั้งเนี้ยดึงเลยดึงดึงจริงๆ
คือ
แต่ขอมันเล็กแต่ขอมันเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแต่ขอใหม่ดีกว่า
ค่ะ น้องไม่เจอพี่ตั้มนานมากเลยอะ
นานแล้วก็อ้วนขึ้นด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
นาน คือมันไม่ได้ผ่านมาเป็นปีนะพี่
ใช่แค่ไม่มันก็ไม่นานนะเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงใช่ไหม
<laughs> ใช่
เดือนหนึ่งก็ไม่ถึงนะ
ใช่แล้ว
ไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนตะขอแป๊บขออนุญาตเปลี่ยนตะขอแป๊บ
ค่ะ อันนี้คือน้องนกเจ้าของ
น้องมดเอ้ยน้องโน้ต
โฮมสเตย์ใช่ไหม
โน้ตโน้ต
น้องโน้ต
สวัสดีครับ
โน้ตเหรอ
โน้ตโน้ต
อ๋อ นึกว่านก <laughs> นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วจะเปิดตัวเมื่อไหร่อ่ะ โฮมสเตย์อ่ะ
ก็ต้องรอโควิดอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
รอให้สถานการณ์ดีขึ้นใช่ไหมคะ
รอโควิดครับ ใช่แล้วครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้โห
นี่ น้องโอมก็มาตกแล้วนะคะ ตกปลาค่ะ
ลองดูครับกินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ตกปลานะคะ ไม่ใช่ให้น้องโอมตกน้ำนะคะ
เออเอาของมานะ เออทหารโน่นเนาะ อ๋อมันก็มีต้องจุดเชื่อว่าแต่พอมันเล็กอ่ะ เออปั้นมาปั้นอุ้ย
พี่ปล่อยแล้วมาไกลพี่
กินแล้วเตี้ย
กินหมดแล้วโอ้ย
แต่ของมันเล็กแต่ของมันเล็กเห็นป่ะ อย่างนี้มีสิทธิ์ได้กินอยู่ได้กินปลาอยู่
ทุกคนคะตอนนี้คือเราไม่ได้ปลานะคะแต่ได้
สวยมะนาวแทนครับตอนนี้
ต้นมะนาว
<laughs> ที่เหรออ่ะ
ต้นมะนาว พี่ตามเบียดแรงเกินค่ะขึ้นนู่น
ที่เหรอ อ่ะ
ขึ้นบนต้นมะนาวค่ะ
เหวี่ยงจนได้มะนาวครับ
<laughs>
ช่วยกันครับทุกคนครับ
ช่วยเอาลงนะคะ
ตอนนี้คือ ขาดเครื่องเราขาดมะนาวอย่างเดียวครับนี่เราบัวได้แล้วดูดูดู
ว้าย
พี่เบรกไงน้องพี่เบรก
นี่ น้องอมน้องอมได้แล้วน้องอมได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว พูดอะไรขาด
นี่อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะได้แล้ว
เฮีย
ไอ้เหี้ย
น้องบัว
นี่
ผมหยิบมาไหนก่อนนุ้ก็ได้กับข้าวแล้วเด้อไม่ต้องกลัว
ได้กับข้าวแล้วมือหมานมือหมาน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่ตั้มคนแรกนะคะได้ต้นมะนาวนะคะ
<laughs>
ส่วนน้องอมนี่ได้ปลาดุกค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปปลดของก่อนนะครับ
ผมตัดผมไม่หมดถ่าย รู้ไหมว่าถ่าย คือคือว่ามัน
ค่ะทุกคนหลังจากเวลาผ่านไปนะคะตอนนี้คือน้องเหมียวก็พักดอกบัวเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ทำไมไม่เหมือนที่พี่พักเมื่อกี้เลยอ่ะ <laughs> ขอดูหน่อยขอดูหน้าตาหน่อย
ไม่ยกมา
นี่ เนี่ย
เนี่ยกุลสตรี
ทำไมน้องพี่พักเมื่อกี้หัก
นี่ได้แล้วเด้อ
หักแล้วค่ะอีกได้แล้วเหรอพี่
ได้อีกแล้ว
ว้าย
พี่
ขอหัวเราะได้ไหมอ่ะพี่
โอ้รอได้เลย
อันนี้คือจะกินใช่ไหม
ไปคิดปล่อย โอ้รอได้ไหมเลย
ขอหัวเราะ อันนี้ชื่อพี่อะไรนะ
อัดอัด
พี่อ่านนะคะ
โกรอได้ไหมเลย
เดี๋ยวเขาจะไม่ให้มาแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรอันนี้ถ้าบอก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 เองนี่ไม่เป็นไรไม่ใช่บอกธรรมชาติไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไร
นี่นะคะ
จ่ายค่าอะไรไปน้องหมดอยู่เลย
กินแม่กินแม่
ดึงเลยดึงเลยติดแล้วหมุนเลยหมุนเลย
หมุนยังไงอ่ะพี่
หมุนหมุนกลับกลับอีกด้านหนึ่งกลับอีกด้านหนึ่งน้องมดกลับอีกด้านหนึ่ง
นี่เหรอ
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งกลับคัน
น้องหมูไม่เป็นอ่ะ
กลับคันกลับกลับคัน
นี่เหรอ
อย่างนี้
อ๋อ
โอ้ยมาติดเอาแล้วก็หมุน
หมุนยังไงอ่ะ
เอาข้างนี้หมุนเอาข้างนี้ถือถือถือจับตรงนี้
เออ
เดี๋ยวมันติดนะมันติด มันดึงแรงจนติดเอาลง
แล้วแล้วหมุนยังไงพี่
หมุนหมุนไปข้างหน้านั่นแหละ มันตึงหน่อยเออหมุนหมุน ดูปลาเออปลาติดอยู่ปลาติดระวัง
ปลาหรือว่าใบบัวเนี่ย
ปลาติดอยู่ปลาติดอยู่ เนี่ยปลาปลามันพัดพันใบบัวไงเรามาเอาเช้า
แล้วทำไงดีเนี่ย
เย็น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  มาเดี๋ยวพี่เอาออกให้ไหม
ค่ะ
มา มันพันมันพันใบบัวมันพันใบบัว ไม่รู้ว่าปลาจะติดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ติดก็พี่ตั้มลงบ่อเลยค่ะ
ปลาไม่น่าติดแล้วอ่ะ
วิ่งมาคนแรกนะคะแต่คือ
ปลาไม่น่าติดแล้ว
เหรอ โอ๊ย
ปลาไม่น่าติดแล้ว
โน่นตรงนี้ไม่พี่ตรงนี้ไม่ผิดเท่าไหร่
ไม่ติดจริงเหรอ
โน่นตรงนี้ไม่แช่กันโน่น
ติดแล้วเนี่ยมันเอามาพันไปดู
ได้อยู่มั้ง นั่นติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
โอ้ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
ติดอยู่
แต่มันพันใบบัวตอนเนี้ยไม่รู้พันท่าไหนเนี่ย
หลุดลงน้ำแล้วเด้อ
ลึกโย่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาเดี๋ยวพี่บอกว่าถึงหัวเข่า
ลองจับดูเดี๋ยวพี่ลงให้ดูมา ไม่ต้องไม่ต้องดึงเนอะ ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองลงให้ลงให้ลงให้
ผมเลือกพี่ผมเลือก
ปลามีอยู่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้
โอ้
แป๊บนึงนะ
โอ้โห
ว้าวตัวใหญ่มาก
น้องนุตัวใหญ่เหมือนกันนะ
น้องมดหมุนเลยหมุนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ว้าว
เหี้ย
แป๊บนึง
หมูยังไงเนี่ยเขาเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งหมุน
หมูไปข้างหน้าใช่ไหมพี่
เอา
อย่าเพิ่งหมุนแป๊บนึง
เอาบัวมาเลยพี่เอาบัวมากันเลยอืม
เออเอาหมุนเลย ไอปิดหน้าหน้าลอกก่อน
โอ้โห
นี่เหรอ
ใช่หมุนให้ตึงๆเลย
ครับผม ได้แล้วครับผมงั้นได้แล้วครับ
เออหมุนเลย นี่แหละแล้วก็เอาเบ็ดไปทางนู้นเลยโยกไปเลยโยก
ไอ้ยะ
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเว้ยเอาไปทางนู้นเลยไอ้ยา
ว้าวตัวใหญ่ด้วยอ่ะ วันนี้น้องอมหมางนะคะแต่ว่า
เอ๊ะหมาจริงๆเลย
นี่ทุกคน
เยี่ยมน้องมดได้แล้ว
ว้าว ได้แล้ว
นี่ธรรมดาเด้อ
นี่นี่ ตัวใหญ่ด้วย
เอาปล่อยเลยเด้อ
ฮะ
หา หาปล่อยเลยเด้อหมา
ตัวนี้ไม่ปล่อยนะคะทุกคน
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
นี่ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะคะ
นี่คือกับข้าวของเราครับ
นี่ ทุกคนทุกคนตอนนี้คือพี่อาจได้แล้ว ดูสิดูสิจะได้ตัวเท่าเมื่อกี้ไหม
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เหรอคะ
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะ
นี่นะคะพี่อาจไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะอุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
นี่
นี่ค่ะทุกคน นี่ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆนะคะเรามาเอาปลาค่ะ
วันนี้มาเล่นๆครับ นะครับ
เสื้ออะไรครับดูอัดอัดโซเชียลเอโซเชียล
ได้แล้ว
โชว์เสื้อหน่อย
เชียวเชียว
<laughs> ไม่ได้ติดนิสัยน้องใช่ไหม <laughs> อยู่ใกล้กันเกินนะคะ
อยู่ อยู่กับน้องมดใกล้น้องมดเกินครับเดี๋ยวสังเกต
อุ้ยแต่ตัว
ตัวนี้กิน
ดูเสื้อ
นี้ใหญ่กว่าอีกนะคะ
เต็มปากเลยครับ เข้าในท้องเลยครับตัวนี้
ใหญ่ ฮะ
นี่กลืนเลยมันกลืนเลย
มันเข้าในลึกมาก
อ๋อ ตัวใหญ่นะคะตัวนี้นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอมจะชำแหละ
ทุกคนค่ะตอนนี้คือเราเจอแก้วมังกรค่ะ ไม่ใช่ที่เราจะมาเก็บแก้วมังกรนะคะแต่เราจะมาเก็บไข่ค่ะไข่ไก่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ น้องนดก็เลี้ยงไก่ด้วยนะคะอันนี้คือเลี้ยงนานหรือยังคะ
นานแล้วครับประมาณสองปีครับ
นานแล้ว โอ้สองปี
ครับ
อันนี้ไข่นี่เอาไปขายหรือว่ายังไงคะ
เอาไปขายครับ
อืม
ครับ ก็เป็นแผงแผงละหนึ่งร้อยครับ
ตอนนี้ อืม นี่นะคะ
ไข่สดๆแข็งแล้วหนึ่ง
ทุกคนคะตอนนี้คือเราได้แล้วค่ะไก่ค่ะเราจะไปเกงนะคะไม่ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของร้องไห้ค่ะเราจะไปเก็บไข่ค่ะ
ครับนะครับ
เดี๋ยวเราตามน้องโนตไปเลยค่ะ
นะครับ
เปิดประตูกว้างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ไก่ออกนะคะ <laughs> อันนี้ปกตินี่ไข่นี่เก็บเวลาไหนบ้างคะ
ช่วงนะครับช่วงเย็นเนี่ยนะครับช่วงนี้เลยก็ได้ครับ
ช่วงเย็นขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ำแล้วตอนนี้
จริงๆช่วงเย็น
นี่ทุกคน แต่คือวันหนึ่งนี่ได้เยอะไหมคะ
ประมาณสิบกว่าลูกครับ
นี่เจอไข่แล้วทุกคน
โอ้นี่ อันนี้ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เล็กมากเลย น่ารักแบบคิคุอานุนนี่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือวันนี้เราจะมาเก็บไข่นะคะ แล้วก็จะได้ทอดไข่กับแกงปลาใช่ไหม
ใช่ ครับ
ค่ะแต่ทำไม <laughs> รู้สึกว่าเหมือนน้องนนท์อาบน้ำมาเลยอะ
ร้อน
เหงื่อแตก
นะครับ
โอ้เหยียบขาเท้าไก่ขอโทษ
เดี๋ยวตัดเสร็จไม่เป็นไรไปเลย นี่ไงไปก่อนเลย
เออ
ไปก่อนเลยพี่หยุดละ
อ๋อ นี่นะคะ
ครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือเรามาทักทายพ่อครัวของเราค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มของเรานั่นเองนะคะวันนี้มาเป็นพ่อครัวหน้าโหดค่ะ
เชฟ พ่อครัวสายโหดครับผมพ่อครัวหัวป่า
<laughs> ค่ะ นี่เห็นแต่เคยตกปลานะคะ วันนี้จะเห็นพี่ตั้มทำกับข้าวครั้งแรก ครั้งแรกที่น้องรู้จักจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือครั้งแรกจริงๆ
ใช่ใช่ครั้งแรกจริงๆเลยครั้งแรกจริงๆไม่ได้โม้
<laughs> เราน้องไม่ได้ล้อเล่นนะคะ นี่วันนี้เราจะมาทำแกงส้มปลาดุกนะคะ
ใช่
แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงของเรานะคะก็จะมี
ใช่ อันนี้ยอดส้มปล่อย
ยอดส้มปล่อยนะคะ แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดตะไคร้มะเขือเทศนะคะ
มะนาว ใช่
แล้วก็มะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวนี่คือมะนาวนะคะ
มะพริกมะพริกเจ้า
มา
มะพริกมะพริก
มาพี่ โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องเพิ่งรู้ว่าพี่ตั้มเป็นคนพิษณุโลกเหรอคะ
ใช่ใช่
ทำไมพูดภาษาไทยใหญ่แจ๋วเลยคะ
ไม่ธรรมดาครับ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวจะให้พี่ตั้มมันแนะนำปลาดุกนี่ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าอะไรคะ
ก็เรียกคล้ายๆกันแหละแต่แต่สำเนียงอาจจะอาจจะเพี้ยนไปหน่อยปลาดุก
ปลาดุก
จากปลามันจะเป็นป๋าถ้าภาษาไทยไทยใหญ่จะเป็นป๋า
อันนี้หัวหอม
ไอ้ผักหมี่ผักหมี่
ผักหมี่
ผักหมี่ผักหมี่
ผักหมี่ก็คือหอมแดงนะคะ
หอมแดง
แล้วก็
อันนี้โหข่า
โหข่า
โหข่า
โหข่านะคะอันนี้เป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ ทุกคนก็คือข่านะคะ
โหข่า ใช่
ค่ะ
อันนี้ข่าหอม
ข่าหอมข่าหอมก็คือตะไคร้นะคะนี่
ข่าหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดก็เรียกเหมือนกันนั่นแหละ
ใบมะกรูด
แต่อันนี้คือยอดส้มขอน
ยาสุฮะ
ยอดยอดส้มปล่อยแต่ภาษาไทยใหญ่จะเรียกยอดส้มขอน
ยอบส้มปล่อย ยอบส้มของนะคะ
ส้มขอนใช่ใช่ครับ
อ๋อ
นี่มะเขือส้มง่ายๆมะเขือเทศมะเขือส้ม
ค่ะ
โอเค
แล้วก็มะพร้าวเนาะ
มะพร้าวมะพร้าว
ค่ะ
บอกอะไรกัน
ค่ะตอนนี้พี่ตั้มก็จะมาใส่เครื่องใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่ไอ้ตะไคร้กับข่าก่อนนะครับ
อ๋อ อันนี้ใช้ดับกลิ่นคาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใส่แบบใส่แค่นี้ก่อน
อืม
แล้วก็น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ตัวปลาครับวันนี้
ใส่ทั้งตัวเลยเหรอคะ
หั่นแล้วใส่ปลาเรียบร้อยแล้ว ขอใช้มือเด้อ
<laughs> หนูว่าหนูจะไม่ได้กินแล้ว
ขอใช้มือ <laughs> ใส่ปลาเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว
นี่ โอ้โห วันนี้มีโอกาสได้กินฝีมือพี่ตั้มค่ะ
จะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้เนอะ
เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็ก็น้องมดเพิ่งกินครั้งแรกไงก็ต้องบอกก่อนว่าจะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ ก็ลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชิมดูแล้วกัน
อร่อยแน่นอนค่ะ
น่าจะอร่อยอยู่แหละ
อืม
ระดับนี้แล้ว
อืม <laughs> ทำไมพี่ตั้มไม่เทเลยล่ะคะ
<laughs>
มันมีน้ำใช่ไหม
ไม่นะมันมีน้ำด้วยเผื่อกลัวน้ำคาวมันลงไปมันจะยิ่งคาวกว่าเดิม
อ๋อ ค่ะ
นี่หม้ออาจจะเล็กๆหน่อยเนอะปลามันเยอะเกิน
นี่ ปลาเยอะนะคะ แต่ไม่ใช่ฝีมือพี่ตั้มสักตัวเลยค่ะ
ใช่ <laughs> ฝีมือน้องโอมสองตัว
<laughs> ใช่ค่ะน้องโอมสองตัว
น้องอัด
แล้วก็พี่อาจหนึ่งตัวนะคะ
ใช่ แล้วก็จะมี
ตอนนี้ก็พี่อาจก็กลับไปแล้วใช่ไหมพี่
กลับแล้ว มีธุระ โอเคเรียบร้อย
ค่ะ ตอนนี้รอให้น้ำเดือดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกที ไหวไหวเลยอย่าไปจ่ายป้าพี่หมดอ่ะ ใส่พร้อมกันหมดเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือพี่ตามก็จะมาใส่เครื่องค่ะ
เททีเดียวหมดเลยนะ
ค่ะ
จบข่าว
นี่ น่ากินขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นี่นะคะ ต้มส้มปลาดุกของเราหรือว่าแกงปลาใช่ไหมภาษาไทยใหญ่ค่ะ
ใช่ ใช่
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ นี่แซ่บๆค่ะ อันที่สีเขียวๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ พริกทั้งนั้นเลยค่ะ
พริกล้วนๆครับ
พริกล้วนๆค่ะ พี่ตามบอกว่าน้องชอบแซ่บๆใช่ไหม ก็เลยตำมาซะหมดถุงเลยนะคะ
ใช่ จัดไปครับ
อ๋อ น้องอยากลืมบอกไปค่ะว่าสมุนไพรหรือว่าเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ เก็บจากในสวนหมดเลยนะคะ ปลูกเองค่ะ นี่ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ เหลือเมนูสุดท้ายก็คือทอดไข่ค่ะ ง่ายๆค่ะ อ๋อ ยังไม่เสร็จค่ะ ยังเหลือ
นี่ประเด็นสำคัญเลย
ใส่ ยอดส้มป่อยค่ะ
มันเปรี้ยวแล้วก็ออกหวานๆอ่ะ อันเนี้ยเปรี้ยวๆหวานๆจะอร่อย
ใช่ค่ะ นี่
นี่แหละสำคัญ
นี่นะคะ
ถุงเท้าก็
สุกแบบบ้านๆนะคะ
ใส่ก็ได้ เออนี่นี่แบบนี้เหรอ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือพี่ตามก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้วันแรกนะคะที่จะได้กินฝีมือพี่ตามค่ะ นั่นก็คือแกงปลาดุกค่ะ แล้วก็จะมีไข่เจียวฝีมือพี่ตามค่ะ เมื่อกี้ไม่ไม่ได้ถ่ายตอนที่พี่พี่ตามอะไรนะ
อะไรนะ
ถอดถอดถอด
ทอด
ทอดทอดไข่นะคะ
เจียวไข่เจียวไข่
ไม่ใช้ตะหลิวค่ะ
โชว์เทพโชว์เทพ
โชว์เทพค่ะ เกือบไม่ได้กินเลยไม่ใช่นะคะ
<laughs> โชว์เทพเกือบไม่ได้กินนะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามากินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือให้ให้พี่ตาชิมฝีมือตัวเองก่อนค่ะ
ให้เกียรติน้องมดนั่นแหละกินก่อน
อ๋อ ให้ให้น้องก่อนเหรอ
ใช่ผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิง
น้องอมกิน
ไม่เป็นไรผมให้พี่ก่อนครับ
ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงเสมอครับ
กินน้ำมันนะคะเขาว่า
กินน้ำมัน
ปลาจะอร่อยไม่อร่อยต้องชิมที่น้ำนะคะ
ลองดูครับลองดูครั้งแรกครับ กับการเข้าครัวครั้งแรกครับพ่อครัวหัวป่า
อร่อยค่ะ
ป่าป่าปุ๊นะครับ
ใช่ครับผม
อร่อย อร่อย เชื่อในฝีมือของพี่ๆเขานะคะ
ตักปลาด้วย ตักปลาด้วย
เพราะว่า
อืม
ปกติเขาก็ทำกับข้าวอยู่แล้วนะคะ
เนื้อเนื้อปลา
เดี๋ยวให้เกียรติเอาเอาคำโตๆเลยให้เกียรติให้เกียรติ
นี่โอ้ขอบคุณค่ะ
ให้เกียรติครับ <laughs> ตก
<laughs> ตกใจ
ตกใจ
กินไข่นะคะ เดี๋ยวนั้นจะลองกินไข่
หลังจากช่วยกันตกปลาแล้วก็เก็บ
นะครับ
ไปเก็บไข่ใช่ค่ะ
ไข่ ช่วยกันทำเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็มาช่วยกันกิน
ใช่
ทีมงานทีมงาน
แล้วก็กับบรรยากาศได้ยินเสียงเสียงอะไรคะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
จิ้งหรีดนะคะ เราไปสอนจิ้งหรีดไหมคะ
บรรยากาศ ได้เดี๋ยวรอดิรอตรงฝนหนักๆอ่ะให้น้ำท่วมเราไปเก็บ
โอ
เดี๋ยวพาไปไปไปเก็บ
้ เอาไปทอดกรอบนะคะ
ใช่ใช่ ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านอยู่ใช่ไหมโอเค
ผ่าน
ถือว่ารอดครับรอด
พี่กินสิ
เอาอมกินเลยไหม
<laughs>
ลองชิมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวน้องโอมชิม
กินคนเดียวแล้วรู้สึกแบบ
กินน้ำก่อน
เขินไหมกินคนเดียวรู้สึกเขินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมฝีมือตัวตัวเองตัวเองทำก่อน
ได้ครับ
เหมือนเขารอเราคนเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
เอ้าทำไม
เดี๋ยวเรา อืม เดี๋ยวเราก็ล่ำลาในบรรยากาศนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเหมียวกับ น้องอะไร
น้องโน้ต
น้องโน้ตนะคะจำชื่อไม่เคยได้สักที <laughs> มากินข้าวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอขอบคุณทีมงานจิโกฟิชชิ่งนะคะ น้องโอมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ตั้มนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็น้องโน้ตนะคะที่เป็นเจ้าของสถานที่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจมาเที่ยวก็ หลังจากที่
หายโควิด
สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะคะ
ใช่ใช่
มาเที่ยวกันได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานน้องในช่องจิโกฟิชชิ่งได้นะคะ
ที่กูฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์น้องมดมาให้ดู
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้องด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
โอเค thank you ขอบคุณครับมา